เซนเตอร์เนาะ
พรีเซนเตอร์ครับผม
น้องบาสทำอะไรบ้างคะน้องเล็กของวง
พรีเซนเตอร์อย่างเดียว
ก็ ทำอะไรบ้างครับ
ร้องนำร้องนำกันทุกคน
ก็ลองจริงๆก็ ทุกอย่างมันเป็นทีมหมดเลยครับ SBfive ครับใช่ทุกคนทำงานกันเป็นทีม
ซึ่งเห็นว่าทุกคนเนี่ยเริ่มต้นจากการเป็นนักแสดงก่อนหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ซึ่งมีซีรีส์ที่ร่วมงานกัน มีซีรีส์ไหนที่ร่วมงานกันครบ5คนไหม
มีครับมีครับ ก็คือเรื่อง
ขโมย
ซีรีส์ครับที่เราเจอกัน
ซึ่งเรื่องนั้นทำให้พวกเราเจอกันครั้งแรกเลย
ใช่ครับ
ย้อน moment ที่มารู้จักกันครั้งแรก
ตอนเจอกันครั้งแรกก็เรามีบางคนแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรครับ ไม่ได้ถูกชะตากันตั้งแต่แรกก็มีครับผม
หลังจากการที่ cast ติด ใช่ไหม
แต่ว่าพอได้รู้จักกันครับ
ก็ไม่ถูกชะตากว่าเดิม
ไม่ใช่คือพอได้พูดกันได้คุยกันได้เข้ามาอยู่รู้จักกันทำงานร่วมกันเนี่ยปรากฏว่าเฮ้ย เคมีมันตรงกันอย่างน่าตกใจครับผม กลายเป็นคนตลก5คนมารวมกันครับผมมันน่าเหลือเชื่อมาก
จริง ๆ แล้วการดูหน้าตาอย่างเดียวมันก็ไม่ได้นะ ครับผมต้องดูที่ลักษณะ
จิตใจด้วย
จิตใจนิสัยด้วย
จะบอกว่าจิตใจดีเหมือนกันหมด
พวกเรามีความน่ารัก
นี่
บาสจะบอกว่าอารมณ์ไม่ดีเหมือนหน้าตานะ
ไหนเราบ้านเราทำหน้าน่ารักให้คนที่ได้ยินเสียงแล้วรู้สึกว่าน่ารักสิ
แมวเหรอครับ
มีอ้อนมีอ้อนด้วยเขาน่ารักไหมให้เพื่อนๆเมาส์ถึงเขาหน่อยเมาส์ถึงบาส
น่ารัก
ใจว่า
บาสก็เป็นคน
บาสเป็นคนยังไงบาสเป็นคนยังไง
คือ ด้วยความที่น้องบาสนะครับก็เป็นน้องเล็กสุด
ครับ
น้องเขาจะมีความซนในวัยของเขาอะครับผมอายุแบบวัยกำลังวัยรุ่น 18 19 20 อะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับเขาจะมีแบบความแบบ ความซนของเขาอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็จะชอบแบบแกล้งพี่ๆ
ชอบแกล้งเอ้าเหรอนึกว่าเป็นน้องเล็กแล้วจะโดนแกล้ง
โอ้ไม่นะไม่มีใครแกล้งก็ได้ครับ
นี่ตัวซนแล้วตัวแกล้ง
เป็นคนแกล้งพี่
ใช่
แย่แย่ขนาดไหนไหนใครโดนแกล้ง
เขาได้รับฉายาว่าพี่เดชนะครับผม
พี่เดช
ใช่
พี่เดชมาจาก
เขาชื่อสุรเดช
ชื่อจริงของน้องบาสชื่อสุรเดช
ครับเขาก็เลยแบบว่าจริงๆแล้วเขาแบบว่าถึงจะเป็นน้องเล็กเงี้ยแต่เขาก็มีความรู้สึกว่าเขาแสบครับผมแกล้งคนนู้นแกล้งคนนี้อะไรเงี้ยเขาก็จะแสบ
ผมว่าเขาเจอครั้งแรกเนี่ย ผมว่าเขาเป็นคนที่หน้าหวานมากครับ
เออ ตอนแรกเห็นหน้าเราคิดว่าแบบโอ้โหทำไมหวานขนาดนี้
โอ้ยเป็น เลยเนี่ย
เออ
หน้าเหมือนผู้หญิงเลยอะไรเงี้ย
หวานสุดในโลกนะ
เวอร์ไปเลย
พี่
ไม่แต่เขาหน้าหวานจริงๆเขาหน้าหวานใช่ไหมเออ แล้วเห็นบอกว่าวงนี้นะไปดังไกลถึง
ปัตตานีครับ
อันนั้นก็ได้อยู่
เราจะมี world tour เลยนี่นา
ครับใน
ใช่ไหมปีนี้ใช่ไหม
ใช่ครับผมถ้าเกิดว่าทุกอย่างมันลงตัวประสบความสำเร็จทุกอย่างเนี่ยเราอาจจะได้ไปกันจริงๆ แต่ว่าในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยเองเราก็ไปทั้งเอเชียเนี่ยเราไปกันแทบจะทุกประเทศแล้วนะครับผม
เหลืออีกสองประเทศที่ยังไม่ได้ไป
คือ
ลาว and
อันนี้เขาต้องเรียกว่าใน Southeast Asia ที่เรายังไม่ได้ไปคือลาวกับกัมพูชา
ใช่ครับ
โอ้โห เราไปทัวร์กันหมดแล้วอ่ะเดี๋ยวเราจะค่อยย้อนกลับมานะคะ เรามาคุยกันต่ออ่ะ เชิญครับ ติ๊กครับ
ตี
ตีครับตีครับ
สวัสดีครับพี่ติ๊กครับผม
ตีครับอ่ะคุยกับตีคุยกับตีบ้าง ให้ตอนนี้ให้ตีบอกว่าตีทำอะไรในวงคะ
ในวงก็ทุกคนก็สมานฉันท์บอกว่าให้ตีเป็น visual ของวงครับผม
เพราะรู้สึกว่าตีพูดน้อยสุดปะ
คือจริง ๆ แล้วพี่ติเขาจะมีลีลาแพรวๆหรือมีเสน่ห์ของเขาเฉพาะตัวบางอย่างที่เวลาอยู่บนเวทีอ่ะทุกคนจะไม่มีคือพี่ติอะด้วยความที่แบบว่าเขาเป็นคนพูดน้อยครับแต่ว่าเวลาเขาส่งสายตาให้แฟนๆอ่ะ
ใช่ไหมเป็น
ทุกคนใจละลายเหมือนโดนสะกดหมด
อ๋อพูดน้อยต่อยหนักว่างั้นเถอะ
ใช่
ใช่แล้วก็มีบางคำพูดที่เราไม่สามารถพูดออกมาได้
ใช่ครับถ้าเราเป็นคนพูดจะดูแปลกไปเลยครับแต่ถ้าเป็นพี่ติพูดเนี่ยคือแบบสะกดใจ
แต่ทุกคนคิดแล้วฝากตี
ต้องเขาเท่านั้นครับ
พูดแท น
signature
เสี่ยวยืนหนึ่งครับ
แสดงว่าตีจะเป็นคนที่โดนแกล้งมากที่สุดในวงด้วยป่ะครับ
ก็จริงๆ เมื่อก่อนเป็นคนแกล้งคนอื่นครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้กลายเป็นคนโดนแกล้ง
เป็นคนโดนแกล้ง
โดนแกล้ง
เขาหน้าแก้เขาหน้าแก้
เขาหน้า
น่าแกล้งเขาน่ารักครับน่ารักก็เลยให้เป็น visual หรือว่าหน้าตาของวงไปเลยเขาหล่อสุดนะสำหรับสายตาของเราครับหล่อมาก
ทุกคนโหวตให้
ตอนนี้อ้วนแล้วครับ
มันมี
ตอนนี้อ้วนแล้วนี่
เขารู้สึกว่า
นี่เขาเล่นกันเองเขาแกล้งกันเอง
เขาหล่อเกินไป
ใช่เขาแกล้งผมเนี่ยเขาบอกว่าผมเนี่ยได้รับบีฟมาว่าตอนสมัยนั้นตอนสมัยเล่นซีรีส์ครับผมผอมเกินไปแล้วบอกให้เพิ่มน้ำหนักมาอีกนิดนึง
แล้วเบรกแตก
แล้วเป็นไงตอนนี้
ไม่หยุดนะไม่หยุดไม่หยุด
ยังไม่อ้วนไปนะ โอเคอยู่
ตั้งแต่วันนั้นก็ยังไม่หยุดกิน
ไม่รอรอ
รอ
นะ
ขอบคุณครับ
แล้วเต้ล่ะคะ
ครับ
เต้ครับ
ครับ
แนะนำมาคุณตำแหน่งอะไร
ทำหน้าที่อะไร
เป็น main voice ครับผม
Main voice
แต่ว่าจริงๆอ่ะจะบอกว่าทุกคนตอนเนี้ยคือร้องดีเหมือนกันหมดแล้วครับแต่ว่าอันแรกๆจะเพราะว่าได้เล่นดนตรีมาก่อนอะไรเงี้ยครับก็เลยแบบว่าเขาก็เลยให้หน้าที่เป็น
อืม อืม
main voice
ต้องบอกงี้ว่าเทคนิคของพี่เต้ปลายเสียงทุกอย่างพี่เต้จะแผ่วพราวที่สุด
เราอยู่ที่นี่เนี่ยเขาได้ยินเราแต่เสียงเพราะฉะนั้นเวลาคุณจะพูดอะไรคุณต้องพูดเหมือน main voice น้ำเสียงคุณต้องละมุนตลอดเวลา
ต้องแบบละมุนครับผม
แล้วคุณต้องพูดอย่างนี้ทั้งรายการนะ
ผมเหนื่อยแล้วครับ
เอาให้พูดถึงซิงเกิลใหม่ วันนี้พวกเราเอาซิงเกิลเพลงชื่อว่าอะไรมาคะ
ชื่อว่าเพลง
Spark ช็อตหัวใจ
บอกเลยว่าเชื่อเลยว่าสาวๆถ้าได้ดู MV เพลงนี้นะ นี่เรียกว่าโดนตกกันไปหลายรายแล้ว
ใช่
ซึ่งที่ว่าค่อนข้างแตกต่างจากซิงเกิลที่แล้ว
ครับ
โอ้ทำไมถึงพลิกมาเป็นแบบนี้คะ
คืออย่างที่เราบอกไปว่า whenever เราอยากจะขอบคุณแฟนๆแต่คราวเนี้ยพอเราเริ่มก้าวมาเป็นศิลปินเต็มตัว เราก็อยากจะมีซิงเกิลที่เขาเรียกว่า represent ตัวตนของพวกเราจริง ๆ ว่าแบบว่าเราอยากจะทำแนวนี้ เราเป็น T-pop ไทยที่ไม่ใช่แบบมาแค่หล่ออย่างเดียว แต่เราอยากจะเป็น T-Pop ไทยที่แบบสดใสน่ารักและจับต้องได้
ครับผมจะเดินมาโบกหัวได้เลย
ใช่ครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่เลย
เพลงนี้เป็นสไตล์ไหนคะเป็นป๊อปเนาะเป็น T-Pop เราบอกเลยว่าเป็น T-Pop
T-Pop ครับผม
T-Pop ก็คือไทย
ใช่
ซึ่งความพิเศษของเพลงนี้เนี่ยไม่ใช่แค่ร้องอย่างเดียวด้วยเนาะ มีเต้นอะไรกันด้วย
คือเป็น
หมอลำ
เหมือนเป็นครั้งแรกเป็นครั้งแรกเลยนะครับผมกับการกลับมาครั้งนี้ของซิงเกิลที่2เราเนี่ยเราเต้นแบบ เต็มที่ พลิกจากแบบนักแสดงที่แบบร้องเป็นอย่างเดียวเนี่ยนะครับผมกลายมาเป็นนักเต้นด้วย
คณะตลกใช่ไหม คณะตลกใช่ไหม
อย่างนั้นก็ดีแต่ว่า
ของ
เราเนี่ย
ของ
เราเรียนเต้นเรากว่าจะเกิดซิงเกิลนี้ขึ้นมาเนี่ยนะครับ
ทำกัน
เรา ทำงานไปด้วยแล้วเราก็ต้องใช้เวลาหลังจากจบอีเวนต์ตอนกลางคืนเนี่ยครับมาซ้อมกันตี 2ตี 3ตี 4ก็กลับบ้านกันอย่างเงี้ยครับผมจนกว่าจะได้เนี่ยเคี่ยวกันมานะครับผมจนออกมาเต้นกันดีขึ้น
และเต้นพร้อมเพลงกันได้แบบนี้ใครเป็นคนคิดท่าเต้น
ก็จะเป็นพี่ชายของแบมแบม GOT7 นะครับผมพี่ชื่อพี่แบงค์นะครับผม B House Studio นะครับผมเป็น choreograph
เป็น choreographer ให้แล้วซ้อมกันนานไหมกว่าจะโอ้
คือด้วยเวลาที่จำกัดของเรานะครับในการทำงานของเราด้วยแล้วก็เราก็มีการไปออกอีเวนต์ออกอะไรอยู่เสมอๆนะครับไม่เราต้องใช้เวลาในช่วงดึกของหลังจากนั้นเนี่ยครับมาซ้อมกันแล้วก็อัดกันช่วงนั้นนะครับ
เที่ยงคืน
มาเป็นกี่เดือนเนาะ
2 เดือน
ประมาณ2 เดือน
ช่วงเวลาที่เราเตรียมทำเพลงนี้และอัดเพลงนี้คือประมาณ2 เดือนซึ่งในระยะเวลานั้นทุกคนถ่ายรายการแล้วก็ยังมีถ่ายละครกันอยู่
มีอะไรเนี่ยครับ
มันจะตาเขียวๆกันหมดเลย
ช่วงนั้นก็ตาเขียวๆเนี่ยก็เหมือนใช้เวลาให้แบบว่าคุ้มค่าที่สุดครับเพราะว่าเวลามีจำกัดแล้ว ด้วยแบบเราก็อยากจะให้ออกมาดีที่สุดเนาะเหมือนแฟนคลับเขาก็ แบบสนับสนุนเรามาแบบเป็นปีๆแล้วอะไรเงี้ยแล้วเขาก็แบบคือชื่นชมอะไรเงี้ยรออะไรเงี้ยแล้วแบบเราก็อยากให้เขาภูมิใจในตัวเราอะไรเงี้ยครับก็เลยแบบเฮ้ยเต็มที่แล้วก็รวมใจกันมากๆ
แล้วเราแบ่งเวลากันยังไงเพราะว่าถามว่าตอนนี้ให้ความสำคัญของงานไหนเป็นหลักจะเป็นละครเป็นเรื่องเพลงหรือยังไงคะ
เราโลภครับผมเราเอาหมดเลย
ไม่ใช่บอกอย่างนี้ดีกว่าว่าจริงๆแล้วสังกัดของเราอย่าง Star Hunter Studio อ่ะจริงๆเราไม่ใช่สังกัดที่แบบว่าจะเจาะจงแค่เรื่องเพลงหรือเรื่องละครเราเป็นเขาเรียกว่าเป็นสังกัดที่เน้นความเป็น entertainment ก็คือครบวงจรรอบด้านอะไรอย่างนี้ครับผม
มอบความสุขให้กับคุณผู้ฟังและคุณผู้ชม
ใช่ครับผม
และอยากให้รู้สึกว่านักแสดงในยุคนี้ต้องทำเป็นทุกอย่างต้องแสดงได้ดีต้องร้องได้ดีต้องเต้นได้ดี
แต่ว่าเราจะโฟกัสเป็นช่วงๆด้วยเนาะแบบว่าถ้าช่วงนี้อย่างแบบเราทำซิงเกิลเราก็จะต้องโฟกัสในเรื่องของการร้องการเต้นอะไรเงี้ย
แต่ไม่ได้หมายความว่าหลังจากจบซิงเกิลเราจะหยุดพัฒนาการเต้นอะไรอย่างนี้เราก็จะยังมีต้องเรียนอยู่ตลอดเวลา
ไม่ใช่ว่ามาตอนนี้มาออกอัลบั้มแล้วเราไม่รับการแสดงแล้วไม่ใช่แบบนั้น
ไม่ใช่
ก็ยังมีผลงานการแสดงให้คิดถึงกันอยู่นะคะและพูดถึงผลงานการแสดงที่แต่ละคนทำอยู่ตอนนี้รับงานอยู่ด้วยกันไหมคะหรือว่าต่างไปมีซีรีส์ของตัวเอง
ก็มีทั้งสองอย่าง
ก็มีทั้งสองอย่างครับ
อย่างตอนนี้ก็คือที่กำลังจะปิดกล้องแล้วของน้องบาสก็จะเป็นเรื่อง Two Brothers นะครับ
Two Brothers
แล้วก็ภายในปีนี้ของพวกเราทั้ง 5 คนที่จะกลับมารวมตัวกันอีกครั้งก็จะมีซีรีส์นะครับผม ของทางช่องของทางช่อง3นะ ครับผมแล้วก็จะมีภาพยนตร์ด้วยครับผมของพวกเรา
ภาพยนตร์ของพวกเราทั้ง 5 คน
ใช่
ซึ่งตอนนี้ก็เน้นรับงานด้วยกัน 5 คน
ใช่
มีแยกกันบ้างไปเดี่ยวไปคู่บ้างแต่สุดท้ายถ้างานใหญ่ ๆ ที่แบบว่ารวมกันก็บ่อยครั้งครับ
อูมีบางงานเนี่ยเรียกว่ายุ่งกันมาก แต่ไปกัน 3 คนทำแฟนคลับตกใจเลยนะใช่ป่ะว่าแบบ
คือไม่
วงแตกเปล่า
ไม่นะครับก็แล้วแต่นะครับบางที4ก็มีนะครับ4 3 2คือมีหมดเลย
ครึ่งคนก็มีบางที
ทำไมแบบไม่ค่อยเต็มอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ผมไม่เคยเจอแล้วเลย
ก็อันนี้ก็คือจะแล้วแต่ว่า scope ของงานนะครับว่าเขาต้องการแบบไหนอะไรเงี้ยคือบางทีแล้วทั้ง 5 คน character เรามี character ที่ชัดเจนบางทีเขาก็อยากจะได้คน character แบบนี้ไปออกงานนี้บ้างอะไรเงี้ยครับผมซึ่งทางนี้เราว่าเราเห็นว่าแฟนคลับเข้าใจอยู่แล้ว แล้วแฟนคลับเราก็น่ารักด้วยไม่ใช่ว่าแบบว่าเขา main ใครเขาจะไปแค่คนนั้นคนเดียว แบบบางทีน้องมีงานนี้แฟนคลับพวกเรานี่แหละก็ไปช่วยกันไปงานนี้อะไรเงี้ยครับผมมันจะเป็น
ก็คือเป็นบ้านหลังเดียวเป็นไฮไฟ
อย่างบางทีอย่างเตอร์เขาแบบติดสอบหรือช่วงนี้เขาจะหนักอย่างเงี้ยก็จะแบบมีบางงานที่ไม่ใช่ บางทีเขาเรียนหนักอะไรเงี้ยเขาจะจบ
เขาเล่นตัวเองด้วยนะ
ใช่ก็แบบว่าอาจจะแบบมีบางงานไม่ได้เจออะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ว่าแบบคือมีปัญหาหรืออะไรเงี้ยบางทีเราแบบงานเวลามันไม่ตรงกันอะไรเงี้ย
แฟนคลับไม่ต้องตกใจนะคะ เรารักกันแล้วเรายังมีได้ข่าวว่าผลงานเพลงเนี่ย นอกจากเพลงนี้ก็แอบเตรียมไว้เผื่อแล้ว
ใช่
ใช่ไหม
ซิงเกิลใกล้ๆนี้เลยครับก็จะเป็นโปรเจกต์พิเศษ
โปรเจกต์
โปรเจกต์ยาโปรเจกต์พิเศษนะครับกับเถ้าแก่น้อยและก็พี่ลิปตาครับผมซึ่งเราจะได้ร่วม featuring กับพี่ลิปตาเป็น SBfive X ลิปตา X เถ้าแก่น้อย
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวติดตามฟังกันเมื่อไหร่คะประมาณเมื่อไหร่จะได้ฟัง
คาดว่าจะเป็นกลางปีนี้นะครับผม
ใช่ครับตอนนี้พี่ลิปตาก็กำลังแต่งเพลงแล้วก็ส่งมาให้นะครับทางเถ้าแก่น้อยแล้วพวกเราได้ฟังกันอยู่นะครับถ้าออกมาดีที่สุดแล้วเนี่ยเราก็คงจะได้ฟังกันนะครับ
เพราะว่าเดี๋ยวต้องไปเตรียมซ้อมเต้นอะไรอย่างนี้กันด้วย กลับมาที่เพลงนี้ของเราเนี่ย Spark เพลงนี้พูดถึง MV หน่อยนี่เราให้หนุ่มตีหนุ่มผู้น้อยของเราพูดถึง MV เพลงนี้หน่อยค่ะ
ครับก็ MV นี้นะครับเราได้ production มาจากเกาหลีเลยนะครับ ที่มาช่วยเรื่องทำทั้งหมดเลยทั้งทำภาพแสงสีเสียงภายในเพลงของเรานะครับผม
ใช่ครับผมก็เป็นเขาเรียกว่าเป็น production ที่เคยได้ร่วมงานกับศิลปินเกาหลีมาแล้ว แล้วก็เขาก็มีความผูกพันกับ culture ของความเป็นไทยด้วยนะครับผม
เป็นไงแตกต่างไหมระหว่างทีมงานไทยกับทีมงานเกาหลี
ก็มีความแตกต่าง
ยาก
professional มากเนาะ
ครับเขา professional มากครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเสื้อผ้าเรื่องหน้าผมทุกอย่างเขาสแกนหมดเลยครับไม่ใช่ว่าแค่แบบว่าสักแต่ว่ามาทำมาถ่ายตาม scheme ทุกอย่างเขา strict หมดเลยครับเรื่องเวลาเรื่องอะไร
เรื่องเวลา
รู้สึกว่าทำให้เรารู้สึกว่าแบบ
ของเขา
นี่แหละนี่คือการทำงานของศิลปินจริงๆครับผม
โอ้โหเราได้ไอเดียจากเขาด้วยครับได้แบบว่ามุมกล้องได้ไอเดียเรื่องการสไตลิสต์เรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับของเขา
ได้เรียนรู้ไปด้วยเลย
คือเขามีแบบ มีสไตล์ของเขาอะไรเงี้ยแล้วเขามา match กับของไทยอะไรเงี้ยเพราะเราก็มีทีมงานไทยมา co กัน
ใช่ครับมาช่วย
ให้พูดถึงความประทับใจหน่อย ความประทับใจต่อกันและกันในการร่วมงานกันมาเราฟอร์มวงมากี่เดือนละ
ปี
จะครบ
เนาะ
ปีจะครบ
อืม
จะครบปี
ตีต่างว่าปีนะครับ
ประมาณ
ปีครับ
ทีละคนเลยค่ะ ความประทับใจ
ก็ผมพูดก่อนแล้วกันนะคิมพูดก่อนแล้วกันครับ ก็คิมรู้สึกว่าคือทั้ง 5 คนเนี่ย จริงๆผมว่ามันอาจจะเป็นของเรื่องของโชคชะตาด้วยนะครับ ที่ทำให้เราได้มาพบกันนี่ผมรู้สึกว่าทุกอย่างมันลงตัวมากครับ มันมีคนที่บวกและลบ แล้วมันผสมกันแล้วมันเป็นขั้วที่มันพอดีมากๆครับผม คือขาดใครไปคนหนึ่งเนี่ยก็ไม่ใช่ SBfive แล้วครับแล้วทุกคนฟังกันแล้วก็ทำงานกันได้อย่างดีเลย ไม่เคยมีปัญหาไม่เคยทะเลาะกันเลยครับนี่ทำงานรู้จักกันมา 2 ปีกว่าแล้วเนาะแปลกมากคือไม่เคยมีทะเลาะกันผมมหัศจรรย์มาก
แต่ว่าต่อยกันเลย
ก็จะต่อยกันเลย
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่
เขามุกเยอะจริงนะเนี่ยคนเนี้ยอ่ะคอปเตอร์คอปเตอร์ครับ
ครับผมก็จะเป็นเรื่องของผมรู้สึกว่าพัฒนาการของทุกคนนะครับผมเพราะว่าผมรู้สึกว่าตั้งแต่ร่วมงานกันมาเหมือนกับทุกๆคนเลยแบบมีความตั้งใจแล้วก็แบบว่าเหมือนกับมี goal เดียวกันนะครับผมที่อยากจะมอบความสุขให้กับแบบแฟนๆหรือว่าคนที่เขาทำให้เรารู้สึกว่าเราแบบว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นศิลปิน